สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาชมช่อง VR90S ในวันนี้นะคะ เมื่อพูดถึงนางเอกชื่อดังในยุค 80 ถึง 90 เชื่อว่าหลายท่านคงจำเธอทั้งสองท่านนี้ได้ นั่นก็คือคุณเพ็ญพิสุทธิ์และคุณอรพรรณ พานทอง ซึ่งทั้งสองท่านหลังจากที่แต่งงานมีครอบครัว ก็ได้หายหน้าไปจากจอโทรทัศน์เลยนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านต้องคิดถึงและอยากรู้ว่าปัจจุบันนางเอกดังในอดีตทั้งสองท่านในตอนนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เรามีเรื่องราวของทั้งสองท่านมาให้ได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ คนแรกนะคะคือคุณส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์นะคะ หรือคุณเพ็ญพิสุทธิ์เลิศรัตนชัย ปัจจุบันอายุ 60 ปี คุณส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์หรือคุณเพ็ญพิสุทธิ์คงสมุทรมีผลงานในวงการบันเทิงช่วงปีพ.ศ. 2528 ถึงปีพ.ศ. 2540 นะคะ ก็จะประมาณยุค 80 ปลายๆถึงยุค 90 นะคะ โดยเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 จากการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นและโฆษณาแป้งเย็นฮูลาฮูล่า
ฮูลาฮูลาเย็นแล้วเย็นอีก ฮูลาฮูลาเย็นแล้วเย็นอีก
แป้งหอมเย็นฮูลาฮูล่าเย็นแล้วเย็นอีกเย็นแล้วเย็นอีกเย็นแล้ว
และมีชื่อเสียงจากการเป็นนางเอกวัยรุ่นเรื่องซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย คู่กับคุณบิลลี่โอแกน ซึ่งตอนนั้นถือว่าดังมากๆเลยนะ และเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดังมากๆด้วยเช่นกัน คือเพลงตัดใจไม่ลงนั่นเอง ซึ่งเพลงนี้คุณเพ็ญพิสุทธิ์ก็เป็นคนร้องเอง
โอ้เอ๋ยหัวใจ ทำจะไหนถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเรา
จากนั้นก็ได้มีผลงานตามมาอีกมากมายเลยนะคะ โดยได้แสดงภาพยนตร์ถึง 26 เรื่อง และละครถึง 23 เรื่อง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ และละครที่แอดชอบมากๆตอนนั้นคือละครเรื่องเขยบ้านนอก ที่เล่นคู่กับคุณเอ็มสุรศักดิ์วงศ์ไทยนะคะ ซึ่งออกอากาศทางช่อง 3 ในปีพ.ศ. 2532 ต่อมาคุณเพ็ญพิสุทธิ์ได้แต่งงานกับคุณวินิจ เลศรัตนชัย ซึ่งถือว่าเป็นดีเจที่ดังมากในยุคนั้นเลยนะคะ และหลังจากนั้นเธอก็ได้ออกจากวงการบันเทิงไปดูแลลูกๆอย่างเต็มตัว ซึ่งลูกสาวทั้งสองคนของคุณเพ็ญพิสุทธิ์และคุณวินิจก็เป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งสวยแล้วก็เก่งมากๆ ปัจจุบันคุณวินิจ เลศรัตนชัย สามีคุณเพ็ญพิสุทธิ์ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fresh Air Festival จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทอีเวนต์ชื่อดังและมีผลงานโดดเด่น เคยได้รับงานใหญ่ระดับประเทศหลายงานเลยนะคะ เช่น การจัดคอนเสิร์ตเทศกาลฤดูหนาวบนเขาใหญ่ หรืองานแสดงเรือไฟเฉลิมพระเกียรติ และจุดเทียนชัยถวายพระพรเป็นต้น คุณนิด อรพรรณ พานทอง หรือคุณอรพรรณ วัชรพล ปัจจุบันอายุ 57 ปี คุณนิดอรพรรณมีผลงานในวงการบันเทิงช่วงปีพ.ศ. 2525 ถึงปีพ.ศ. 2538 จำได้ว่าเป็นนางเอกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องเรียกว่าเป็นนางเอกสายแบ๊วที่มีความน่ารักสดใสและมีรอยยิ้มฟันกระต่ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ คุณอรพรรณ พานทองมีผลงานภาพยนตร์ 14 เรื่อง และผลงานละคร 21 เรื่อง ละครเรื่องโปรดของแอดก็คือเรื่องแก้วกลางดงนะคะ ที่เล่นคู่กับคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง ที่มีซูโม่เป๊ปซี่นะคะ ที่มีการพูดภาษาเหนือกันด้วย ซึ่งก็สนุกมากๆเรื่องนี้
งามดังกับดอกไม้ สวยกลางไพรไกลคน ไกลเกินความสับสน จากเมืองฟ้า
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องมายานะคะ ที่เล่นคู่กับคุณสถาพรนาควิไล นอกจากนี้คุณนิดอรพรรณยังเป็นพิธีกรรายการเล็กพริกขี้หนู
คงจะถูกใจกันใช่ไหมคะ กับรายการในวันนี้นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันเปิดเทอมก็แล้วกัน พาไปเที่ยวให้เพลินไปเลยนะคะ ทั้งในและก็นอกประเทศ แต่อุ้ยอย่าเพลินถึงขนาดลืมทำการบ้านนะคะ เพราะว่า
ซึ่งเป็นรายการสำหรับเด็กที่ดังมากๆในยุคนั้นเลยนะคะ และก็ยังเคยมีอัลบั้มเดี่ยวสังกัดค่ายแกรมมี่อีกด้วย ในปีพ.ศ. 2537 คุณนิดอรพรรณได้สมรสกับคุณสราวุธวัชรพล หัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ จากนั้นเธอก็เริ่มหายหน้าไปจากหน้าจอทีวี แต่ความจริงก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ เพียงแค่คุณนิดอรพรรณผันตัวไปอยู่เบื้องหลัง โดยได้ก่อตั้งบริษัทโพลีพลัส ซึ่งเป็นบริษัทผลิตสื่อบันเทิงรายใหญ่ของไทยเลยนะคะ โดยมีบริษัทในเครือนับ10บริษัท โดยได้ผลิตรายการโทรทัศน์และละครดังๆมากมาย เรียกได้ว่าปัจจุบันเป็นบอสนิดที่สวยและรวยมากจริงๆ ปัจจุบันคุณนิดอรพรรณนะคะ มีลูก3คน ซึ่งก็เป็นลูกสาว1คนและลูกชาย2คน แต่ละคนในตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยกันหมดแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของ2นางเอกดังในอดีตที่หลายคนคิดถึง ติดตามกันต่อไปว่าในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของยุค90 เรื่องไหนสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ